สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องส่องผี โกดนิวรวบรวมข่าวสาระ ความบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องผีผี มาให้ท่าน รับชมรับฟัง ทุกๆอาทิตย์ขอเชิญ รับชมรับฟังได้เลยครับล่องแพมรณะ ล่องแพเขื่อนศรีนครินทร์ สุดสยอง สังเวยอีกศพ ส่อตายฟรี ญาติจ่าสิบเอกอานนท์สุดช้ำกระโดดลงช่วยเพื่อนแต่สุดท้ายตัวเองจมน้ำหายซ้ำเจ้าของแพ และเพื่อน ต่างปิดปากเงียบไม่ให้ข้อมูลทีมค้นหาร่างจ่าอานนท์ว่ากันว่าผืนน้ำแห่งนี้กลืนกินชีวิตผู้คนไปแล้วนักต่อนัก ล่าสุดทหารนายหนึ่ง ได้นัดหมายกับเพื่อน รุ่นน้องศิษย์เก่าสถาบันมีชื่อแห่งหนึ่ง ย่านดอนเมืองเพื่อพบปะสังสรรค์เลี้ยงรุ่น กว่า ยี่สิบ ชีวิตโดยล่องแพบ้านไร่วันวานรีสอร์ท ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ใครเลยจะรู้ว่าการเลี้ยงรุ่นครั้งนี้ จะนำมาซึ่งความสูญเสียของครอบครัว ทัศวงศ์จ่าสิบเอกอานนท์ทัศวงศ์หรือจ่านนท์ เจ้าหน้าที่ตรวจประมาณการ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งเป็นหนึ่งในกรุ๊ปทัวร์ครั้งนี้ จมหายไปกับสายน้ำที่เย็นเยือก เมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเวลานั้นแพกำลังเดินเครื่องยนต์เพื่อนำคณะกลับยังที่พักบรรยากาศบนแพดำเนินไปด้วยความสนุกสนาน ร้องคาราโอเกะสนั่นแพ แต่ปรากฏว่า มีสมาชิกบนแพตกน้ำ จ่าสิบเอกอานนท์ จึงกระโดดลงไป เพื่อช่วยเหลือเพื่อน ปรากฏว่าเพื่อนเขารอดตาย แต่จ่าสิบเอกอานนท์ กลับหายไปในสายน้ำญาติจ่าสิบเอกอานนท์เปิดเผยว่า เป็นระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้ว ที่บรรดาญาติญาติ ทนทุกข์ทรมาน เพราะ ยังไม่สามารถค้นหาร่างของจ่าสิบเอกอานนท์ เพื่อนๆ ที่ไปเที่ยวด้วยกัน ก็ไม่มีใครอยากให้ข้อมูลอะไรกับทางญาติญาติ แม้แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ระบุว่า เหตุผลที่ไม่สามารถ ค้นหาร่างจ่าสิบเอกอานนท์ เพราะไม่มีข้อมูล หรือจุดที่ จ่าสิบเอกอานนท์ลงไปช่วยเพื่อนที่ตกแพ พิกัดที่เกิดเหตุไม่มีความชัดเจน ทำให้การค้นหาต้องคว้าน้ำเหลว จากคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่บนแพบอกว่า ขณะที่ล่องแพไปในเขื่อน และกำลังจะกลับเข้าที่พัก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เพื่อนของจ่าสิบเอกอานนท์ คือ นายอานนท์ศรีทูป พลัดตกจากแพ จึงสั่งให้คนขับเรือดับเครื่อง ส่วนจ่าอานนท์ก็ลงไปช่วยเพื่อน โดยหย่อนตัวลงไปและ จมหายไป แต่สามารถช่วยนายอานนท์ขึ้นมาได้ และได้วนหาจ่าอานนท์อยู่สักพักแต่ไม่พบ จึงนำแพกลับเข้าฝั่ง จากนั้นทีมสายน้ำ มูลนิธิพิทักษ์การ ได้เดินทางมาค้นหาจ่าอานนท์ ซึ่งต้องใช้เวลานานถึงสี่ชั่วโมง กว่าจะมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นช่วงเวลาค่ำแล้ว ทีมประดาน้ำค้นหาถึงตีสาม แต่ไม่พบร่างจ่าอานนท์ และไม่มีเพื่อนของจ่าอานนท์มาร่วมค้นหา หรือชี้จุดที่ชัดเจน ทั้งที่ทุกคนมีมือถือ ที่สามารถชี้พิกัด จี พี เอส ให้ทีมประดาน้ำมีการดำน้ำค้นหาเป็นเวลากว่าสิบวัน ก็ต้องยุติการค้นหาเพราะไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด ซึ่งจนถึงขณะนี้สภ.ศรีสวัสดิ์ ก็ไม่ได้ดำเนินคดีใดกับใคร ได้แต่ลงบันทึกประจำวัน ไว้เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเท่านั้น ญาติจ่าสิบเอกอานนท์กล่าวอย่างไรก็ตาม ต้องขอขอบคุณทีมค้นหาใต้น้ำภาคเจ็ด ทุกท่าน ทีมโรงเรียนนายร้อยจปล อาสากู้ภัย ที่เสียสละเวลามาค้นหาร่างจ่าอานนท์ โดยที่เพื่อนๆของจ่าอานนท์ กลับไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยังให้ข้อมูลไม่ตรงกันอีกด้วย ทำให้บรรดาญาติคิดว่า น่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง มากกว่านี้หรือไม่ เพราะทุกคนไม่ให้ความร่วมมือใดๆเลย กับการค้นหาโดยเฉพาะเพื่อนที่จ่าสิบเอกอานนท์ลงไปช่วย รุ่งขึ้นก็เดินทางกลับกรุงเทพก่อนทุกคนผู้สื่อข่าวรายงานว่าการล่องแพในเขื่อนศรีนครินทร์มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะมาตรการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เช่นกรณีนี้ เจ้าของแพก็ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อีกทั้งการลงแพก็ไม่มีการดูแลผู้โดยสารตามกฎกติกา ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่เสื้อชูชีพ ตลอดจนการประกันอุบัติเหตุ ซึ่งกฎหมายระบุไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว จึงน่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งหรือไม่ ที่ทำให้บรรดาเพื่อนจ่าสิบเอกอานนท์ไม่ยอมให้ปากคำหรือข้อมูลใดๆกับทางญาติและเจ้าหน้าที่ ซึ่งทางผู้ว่ากาญจนบุรีน่าจะลงมาทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง เพราะจะเป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วยทางทีมงานขอเอาใจช่วย ให้ญาติญาติได้ค้นพบเจอร่างของจ่าสิบเอกอานนท์ในเร็ววันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟัง มีสิ่งที่ผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านต้องการให้ทางรายการนำเสนอข่าวสารหรือสาระเกี่ยวกับผีๆเรื่องไหนได้โปรดแนะนำคอมเมนต์เรามา เพื่อที่เราจะได้นำสาระหรือขุดคุยเรื่องนั้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอให้เพื่อนๆหลังจากรับชมรับฟังเสร็จแล้ว นอนหลับฝันดี ฝันถึงผีทุกๆคืน <laughs>